Now, hands up, that's the way we like to roll. Check that beat, we make it roll. Drop it, drop it on the
สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เสียงแก้วๆจากลูกเขยหลาบเมืองเจแปนนะครับ มื้อนี้ เปาโจเมืองขอนแก่น มาพบพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งแถว สวนสนุกนะครับโตเกียวโดมนะครับบ่รู้ว่า คนสิหลายบ่หรือบ่รู้ว่าเขาสิเปิดบ่นะครับคันเขาเปิดก็โอเคคันเขาบ่เปิดก็เดี๋ยวสิพาชมดอกไม้ เล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับดอกไม้ครับ หลายครับ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังออกนะครับญี่ปุ่นครับ
นี่นะครับ แล้วเราก็ได้มาถึง
แล้ว โตเกียวโดมนะครับ
สวนสนุกนะครับ นี่ครับก็คือรถไฟลอยฟ้านะครับ
นี่คือ แต่คิดว่า
รถไฟลอยฟ้านี่สูงอยู่ประมาณ
ปิดนะครับเพราะว่า รถไฟตีลังกานะครับ
ตึกเกือบ20กว่าชั้นนะครับ
คนเหลือเกินครับ
นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับ
คนหนีโควิดนะครับ
เบิ่งด้วยตาเลยนะครับ
ทางการ
สุดยอดนะครับ
เขาปิดนะครับ
รถไฟลอยฟ้า
จังใดก็ได้มาฮอดแล้วนะครับผมก็สิพาเขาไป รอๆแลๆเบิ่งนะครับถึงเขาสิบ่เปิดนะครับแต่ก็ เขาเบิ่ง กันเพื่อ บ่เป็นการเสียเที่ยวนะครับ ไป ผมพาเขาไปเลาะเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย มาที่นี่ รถไฟตีลังกานะครับ สูงประมาณตึก10ชั้นนะครับ นี่ นะครับ อ้อม ไปเทิงห่าง ไปสอดออกหูพุ่นครับออกสอดออกต้อง ก็แล่นลงมาข้างล่างนี่นะครับ รถไฟตีลังกานะครับสูงครับ แต่ว่ามีคนเล่นนะครับเพราะว่าเขาบ่เปิดนะครับ โอ้นะพี่น้องเอ้ยสวนกันอยู่รถไฟตีลังกาก็เลยจักยังเป็นหยังเด้อพุ่นน่ะ โอลนซ่าโอลนซ่าโอลนซ่าไง มาเบิ่งโอลนซ่าไงครับ สุดยอดอีหลีครับ นี่สูงอยู่ประมาณตึก10ชั้นนะครับนี่โอลนซ่าตัวนี้ หรือชิงช้าสวรรค์นะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นอย่างนี้ครับเลี้ยวสุวรรณหงส์บ่นี่ นี่ครับ โอ้เงียบเหงาครับ ปิดฤดูกาลครับปิดฤดูกาลช่วงนี้ เงียบปิด นี่ครับ ตรงนี้สงสัยปิดฤดูกาลครับเนี่ย ย้อนบักโควิดคนเดียวครับ บักโควิดมา พาเศรษฐกิจตกต่ำไปนะครับเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ มีคนหลายนะครับ เขยหล้าพาชมสวนสนุกนะครับ แต่ว่าบ่มีคนเล่นนะครับ ช่วงนี้ครับ ปิดกิจการชั่วคราวนะครับ แต่ว่าคำว่ารอใดนะครับ นี่บริเวณนี้สิเป็นตู้หยอดน้ำนะครับนี่หยอดน้ำหยอดกาแฟ น้ำซ่าน้ำกาแฟนะครับบ่ได้ไปซื้อ มินิมาร์ทยากนะครับคันหิวก็หยอดเอาโลดนะครับนี่มีกดเหรียญหยอดเหรียญกดบัตรเอาโลดครับนี่ เปี๊ยดเอาโลดไม่อยากหยังครับ กดบ่ได้แต่ผู้สาวครับ บริเวณนี้ คันมีผู้สาวกดได้ก็สิกดอยู่คิดว่าซั่นดอกว่า <laughs> เบิ่งวิวไกลนะครับนี่ รถไฟตีลังกาว่าสูงขนาดไหนครับสูงเกือบเท่าๆตึกเนาะตึกนั้นประมาณเกือบ30ชั้นนะครับ30กว่าชั้นนะครับนี่ครับ โอดหล่นซ่าใหญ่ก็สูงครับสูงประมาณ เกือบ30คือกันนะครับคิดว่า นี่นะครับความสวยงามนะครับเรียวปลามาห้อยไว้เนาะเต็มอาญาอยู่บัดนี้ โอ้ มีเทิงปลาไซมอนปลาซาบะ ปลาซิวอ่าวก็มีครับปลาซิวอ่าว พี่น้องมาเบิ่งกันเด้อความสวยงามนำกันนะครับ ตาสะออนครับ สะอาดตาสะอาดใจครับ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องมื้อนี้เขยหล้าพาเที่ยวนะครับ พาเลาะ สวนสนุกนะครับ นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่เปิดนะครับ จักสิถูกใจท่านผู้ชมบ่ บ่ถูกใจหรือถูกใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับ ว่าอยากเฮ็ด สิให้เฮ็ดจั่งใดนะครับจั่งใดก็ ไปติดตามกันต่อนะครับ นี่ สวนสนุกนะครับนี่ อยู่ บริเวณเดียวกันกับ โรงแรมโตเกียวนะครับนี่ โตเกียวโดมโฮเทล โตเกียวโดมโฮเทลนะครับนี่ สูงนะครับโรงแรมระดับ5ดาวอีกโรงแรมหนึ่งนะครับนี่ ถือว่าสุดยอดนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวญี่ปุ่นแวะมาพักได้เลยนะครับ โตเกียวโดม โฮเทล อันนี้ก็เป็นของเล่นนะครับนี่ เป็นกระเช้านะครับ ลากคนขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลงมานะครับ นี่ นี่ครับ ผู้สาวผู้บ่าวมักแฮง เพราะว่ายามปล่อยลงมาได้กอดกันนะครับ นี่ครับ เป็นกระเช้านะครับ นี่ ดึงขึ้นไปแล้วก็ปล่อยวืดลงมาก็ฮ้องแซว ตัว นี่นะครับ บริเวณ นี่ ลงมาข้างล่างครับ ลมแรงนะครับ ลมแฮง ลมแฮงมากเลย เราสิได้ยินแต่เสียงลมนะครับ เบิ่งปลานะครับ ในน้ำไม่มีปลานะครับ ปลาลอยฟ้านะครับ ปลาลอยฟ้าองลงเลียงนะครับ ตรงนี้ โอ้ คนที่สูบบุหรี่นะครับนี่ จัดให้เฉพาะคนที่สูบบุหรี่นะครับ ใครที่สูบบุหรี่ต้องเข้ามาสูบตรงนี้นะครับนี่ บ่ได้ไปสูบซี้ซั้วนะครับ อย่าถิ่มซี้ซั้วนะครับ ก้นบุหรี่ไว้ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เขามีจัดวางไว้นะครับ สำหรับคนสูบบุหรี่โดยตรงนะครับนี่ เป็นยังไงครับพี่น้อง มื้อนี้ผมลูกเขยหล่าพามาชมสวนสนุกนะครับ อาจสินำเสนอบ่ครบรูปแบบปานใดนะครับ เพราะว่าเขาปิดนะครับ สถานที่เขาปิดนะครับ เขาบ่ให้เข้าไปข้างในนะครับ ผมก็ได้อยู่แต่รอบนอกนะครับ บ่ได้อยู่ข้างใน บ่ได้เข้าไปข้างใน อาจสินำเสนอให้พี่น้อง ให้ FC ได้เบิ่งบ่ครบปานใดนะครับ แต่ก็เต็มใจ คือตั้งใจมานะครับ ตั้งใจมาเบิ่งแล้ว พอรู้ คิดว่าเขาสิปิดนะครับ ก็ตั้งใจมาแล้วนะครับ จั่งใดก็นำเสนอบ่ครบ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ คันบักโควิดหนีจากเฮา บักโควิดหนีจากเฮาแล้ว มีโอกาสผมสิพามานะ เบิ่ง มาชม ให้เต็มอิ่มหมดทุกหม่องเลยนะครับ แต่มื้อนี้มันมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ บักโควิดเฮ็ดเสร็จนะครับ ไว้จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ เขยหล่าบ่าวโจ้เมืองขอนแก่นก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ